ได้เหรอเดี๋ยวนี้แม่
เราเราเราต้องเดินหนีเลยพ่อถอย
ใช่
ต่อต่อ
อีหลาสู้ตายได้จ้ามื้อนี้
ไม่เขาถูกถูกแบบที่
เออ
แบบที่น้องพูดเลยเนาะ
ใช่
ใช่
เขามาจากที่ไหนที่ไกลเขายังมาได้
แมนเพิ่น
ใช่
เราก็
ลำบากแฮงเด้ได้ยินข่าวว่าบ่พ่อแม่
ใช่
เอฟ ซี บางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์มาว่าซั่น
ฮะ
แม่นเด้พ่อขามาจากกรุงเทพก็มี
มาแต่ใส่ลูก
ใช่เมื่อกี้เจอแก๊งหนึ่งมาจากกรุงเทพทั้งแก๊งเลย
ป้า ด นี
ตรงนู้นนะฮะ
่
กรุงเทพนี่ครับ
แน่ ไหนครับคนกรุงเทพครับโอ้
ไหนคน
ยมาจากกรุงเทพเลยครับ
มาจากกรุงเทพเลย
ครับผม
ให้ถามแค่ค่ะ
เนี่ย
ครับ
กรุงเทพกับกทมนี่มันอันเดียวกันบ่
เอา
คนละอันครับ
กทมนี่ กลางทุ่งมหาสารคาม
เลิกครับพี่น้องเป็นจังไหนอยู่ทางไหนจืนบ่
มาน้ำพญายคำผานเลย
ใช่
ฝน
อาดว่ายังคำผุนบนคำผ่าน
ลาบอกแล้ว
นี่ครูเจ้าจะเป็นผู้นี่ผู้นั้นพ่อแมน
อย่าเฝ้าแม่ลาบอกแล้วว่าอย่าปักตะไคร้เป็นไดบัดเทื่อนี่
มัน
ปักกับปักบ่ถือบัดเทื่อนี่
ปุ๊บผ่า
เอาเสียงขึ้นมาแต่เหิงลูกสาวข่อย
จ้ะ
เมื่อเมื่อ
ปิดปิดวาจาสองวัน
พิดวาจาสองวัน
ใช่
ปิดคือบ่เว้านำผู้ใด
เออ พอบอกพ่อก็ได้
ปิดวาจาสองวัน
อุ้งอิงลุงอยากรู้อะแรงบันดาลใจชุดนี้มาจากไหนเนี่ย
อ่า
อ้าวแครอท ได้แล้วใช่ไหม อยาก
ขออีกนิดนึงค่ะขออีกนิดนึง
อีกสักนิดนะ สักหน่อย
พอหยุดพอหยุด เพิ่นว่า เวทีสาวหน่อยปีนี้ตัวหนังสือมันแรงได้พร้อมเด้อพ่อ
ใช่แล้ว
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าของแท้
แน่
เนี่ย
นี่
ของแท้ใช่
เวที ตั้งอยู่บ้านแพงแล่นไปอ่านอยู่ขอนแก่นเด้อพ่อเด้อ
โอ้ย
โอ้ย หาสุกเฉียวเอ้ย
มันมันแล่นได้เนาะ
มันเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนละเขาเอิ้นระบบออโตเมติก
ใช่ ระบบ
มันอ่านว่าจะไหน
เออสาวน้อยเพชรแพง
เออผมอ่านเป็นผมอ่านเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์อะ
ปีนี้
บ้าน คนนั้นเออ
ใช้ ใช้จังหวะนี้โปรโมทเลย
ใช่
โอ้ขอบคุณนะครับปีนี้เราทั้งสองวงทั้งสาวน้อยเพชรแดงและสาวน้อยลำเพลินโชว์เราใช้เครื่องเสียงของช้างโอดิโอ
ถูกครับเหมือนกันทั้งสองชุดเลย
นี่
ป่วยจะ
นะฮะ
ป่วยจะได้เหยียบขึ้น
เป็นไง
ผู้ถับนางอยู่เฮี้ยงกับเด้าฮึ
แต่ว่าเสียงดีมาก
ครับ
โอ้ยบ่แม่นธรรมดาดิ
โอ้ยแต่ว่าตอนนี้เสียงหลาบ่ทันมาปานใดแต่ก็สู้เด้อพ่อ
โอ้ยมามาต้องมาได้ลูกมื้อนี้บ่มาบ่ได้
ต้องมา
มาไม่ได้
เออ
สิอยู่นำพ่อแม่เอฟซีจังหวัดสอดแจ้ง
มันบังคับได้เลยเหรอ
ไม่ที่จริงบอกว่าให้ไปนอนสักก่อนแหละจังมา
พุ่นล่ะ หมอลาก็เป็นห่วงเนาะลาก็
เอาแต่ มันไม่ยอมถอยไปไหน
มันเป็นหน้าที่
แม่น่ะเป็นห่วงพ่อแม่เอฟซีด้านหน้าเวที
แม่นว่าสั่นพอยุ่น เออขันบ่มาหาพี่หาน้องหาเพหาหมอ
พ่อแม่
เมื่อนี้กัจีไปหามือใดเสร็จมือนี้มันเป็นมือปฐมมาเริ่มกัน
แมน
คือจังคือจังเขาขืนเฮียนไม่ใส่หยาบ่ทันเต็ม
เออ
ก็ต้องไปรับพรจากพี่จากน้องผู้เพิ่นมาแต่ทางไกลทางไกล
แนวใดแม่ แบบใด
ยังก่อน
แบบได้จ้ะ
เอาเพื่อเป็นปฐมมาเลิกเข้ากล่าวพอดจากพี่จากน้องก้อนสิออกจากบ้านไปหาเงินหาข้ามมันตัวลูกเอาใจบอ
เออ
อ๋อจ้ะ
มันคือบอกเป็นเลี้ยงเป็นเล่าเป็นสาระอยู่เลย
เอาบ่บอกไปเรียนไปเล่าจังไหนรอบมืออื่นมือฮื้อกันเป็นออกงานวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
จ้ะ
เออ
แม่
เอา
โอเค
โอเคค่ะ
พร้อมแล้วนะฮะทุก
เอา
เอาอ่ะ
คนครับไว้
จ้า
มา
นะต่อไปนี้เวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วนะครับ
อุ้ย
กับเพลงแรกของเราในวันนี้
กับผลงานเพลง
นะครับ คือ
อาจารย์คะสอบบุษบาก่อนก็ได้ค่ะ
เย
อ่าเป็นกำลังใจพี่น้องขา
้
บ่ลองบ่แล้วลูกสาวข่อยกวนอยู่หั่นขึ้นพ่อขึ้นขึ้นจะได้ฝนตกอยู่คนต้องขึ้นให้ได้ เพราะฉะนั้นน้องที่ยกให้เราดอกเข้ามาเด้อ
แต่ว่า
เฝ้าเข้ามา
คอยไปยินเสียงอีหลางสูบเกือบรับกับสิว่าท่าน
วัดซื้อร้านไหนเนี่ย
อันไม่ได้ซื้อ
ยังไหน
ไปวัด ไปวัดมือเศร้านี่
ไปวัด
จ้า
ไหนครับ
อันวัดวัดป้าบ้านเขาในหลังหลวงพ่อถอดไปแต่กุฏิคนละเก็บใส่โถงเรา
อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้
มันหัวฉลอด
โอ้ โอ้
ไม่อยากเห็น
เสียงพ่อ
เสียงว่าท่านมาเต็ม
ขึ้นเลยกันเลยค่ะอาจารย์
ผมคนรับไปเลยคนรับ
ให้เขาเด่นให้เขาโด่งเสร็จแล้วก็ส่งเรื่องให้เขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมให้เขาเด่นให้เขาโด่งเสร็จแล้วก็ส่งเรื่องให้เขาที่ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมบอก